วิธีแก้ปัญหากำไรสะสมในกิจการเยอะนะคะ ถ้าวันนี้กิจการของคุณเป็นบริษัทที่มีกำไรสะสมมากมายอยู่ในกิจการ และมันก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นในทุกปี และนี่อะค่ะคือสิ่งที่ลูกศิษย์พี่นวลนะคะที่จบบัญชีนะคะ และก็ได้มา private consult ได้ปรึกษาเรื่องของกำไรสะสมในกิจการที่มีมากถึง ห้าสิบห้า ล้าน แล้วพอถึงเวลาค่ะ มันมีแต่ตัวเลขไม่ได้มีกำไรสะสมเต็มจำนวนอยู่อย่างนั้นจริงๆ จะสามารถแก้ปัญหาได้ไหม แต่พอเขาอะค่ะได้มารู้ความลับเชิงลึกทางภาษีก็เอาไปใช้ช่วยกิจการของตัวเองได้ ซึ่งยังถามพี่นวลเลยนะบอกว่าแบบนี้ก็ได้เหรอคะ คือแค่รู้กับไม่รู้นะ เพราะอย่าลืมนะคะ วันนี้สิ่งที่คุณได้มาเรียนรู้อะค่ะจากพี่นวลคืออดีตข้าราชการกรมสรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี ซึ่งความลับทางภาษีพวกนี้ค่ะ เพื่อนๆจะไม่สามารถหาได้จากสำนักงานบัญชีหรือจากคนทำบัญชี แต่คือคุณมาเอาความรู้ของการเป็นอดีตข้าราชการกรมสรรพากรไปใช้แบบถูกต้องถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้พี่นวลการันตี แต่ถามว่าแค่รู้กับไม่รู้อะค่ะ และถ้าวันนี้เรามีกำไรสะสมในกิจการสัก ห้าสิบห้า ล้าน ก่อนหน้านั้นคุณเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สิบเอ็ด ล้าน แล้ว ห้าสิบห้า ล้านที่เป็นกำไรสะสมเนี่ย เวลาคุณจะปันผลออกมา คุณก็ต้องเสียภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ห้าล้านห้าแสนบาท แล้วปีถัดไป ถ้าคุณก็ได้กำไรมาอีก ห้าสิบห้า ล้าน คุณจะต้องจ่ายภาษีไปแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันนี้คุณรู้ช่องของกฎหมายเรื่องของกำไรสะสมอะค่ะ มันก็สามารถที่จะนำไปใช้ช่วยธุรกิจของคุณได้ตลอดชีวิตที่คุณทำธุรกิจนะคะ แค่รู้กับไม่รู้ความลับทางภาษีนะคะ ถ้าสนใจอยากแก้ปัญหาเรื่องของกำไรสะสมที่ไม่อยู่ในกิจการเป็นจำนวนมหาศาล ก็สามารถทัก inbox ทีมงานเพื่อขอราคาพิเศษค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ